สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณได้แสดงและตอบคำถามให้ดิฉันดูถึงสามครั้งด้วยตาเปล่า หลักฐานที่เห็นนี้สามารถนำมาพิสูจน์ตรวจสอบได้ตามหลักทางวิทยาศาสตร์และสามารถนำมาตรวจสอบเชื่อมโยงกับประวัติศาสตร์หลักฐานที่มีอยู่บนผืนแผ่นดินสยามนะคะ สภาวะจิตสภาวะธรรมที่สมเด็จพุทธาจารย์โตได้แสดงให้ดิฉันดูในหลายๆครั้ง ดิฉันจึงขออนุญาตให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณสูงส่งนะคะ แสดงให้ดิฉันดู โดยมีหลักฐานเพื่อเป็นการยืนยันการันตีและเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายนะคะ ดิฉันก็ได้หยิบหนังสือ เป็นหนังสือสวดมนต์ของดิฉันนะคะ มาวางไว้บนหม้อข้าว หม้อข้าวก็มีความหมายนะคะรูปในหม้อข้าวเป็นรูปช้างก็มีความหมายนะคะ เป็นปริศนาธรรมทั้งหมด ดิฉันจะขอเปิดเผยเฉพาะบางเรื่องนะคะ บางเรื่องก็ยังไม่สามารถที่จะนำมาเปิดเผยได้ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่าจิตวิญญาณได้คลืบคลานออกมาจากในหนังสือนี่ค่ะ อยู่ข้างในเขาออกมาเป็นแสงสีทองนะคะ ค่อยๆคลืบคลานออกมา มาดูรูปภาพนะคะ ที่ดิฉันได้นำไปปริ้นออกมานะคะ ตรงนี้เป็นแสงสีทองนะคะแสงเล็กๆค่อยๆคลืบคลานออกมาเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ เป็นชฎา เป็นหน้าผากนูนๆนะคะ มีดวงตาขาวดวงตาดำนะคะ แล้วก็มีจมูกมีปาก แล้วเขาก็เป่าปากออกมา เป็นแสงสีทองค่อยๆคลืบคลานมาเรื่อยๆจนถึงจุดนี้นะคะ แล้วก็ออกมาเป็นแสงสีทอง เขาแสดงให้ดิฉันดูถึงสามครั้งนะคะ เขาเน้นตรงจุดนี้นะคะ เขาหยุดตรงเนี้ยถึงสามครั้ง ดิฉันก็ได้ใช้โทรศัพท์นะคะโทรศัพท์ของดิฉันที่ใช้ในสมัยนั้นก็เป็นเครื่องเท่าสามนิ้วมือนะคะ ยังไม่สามารถถ่ายเป็นคลิปวิดีโอได้ ก็ถ่ายรูปได้เพียงอย่างเดียว จริงๆสมเด็จพุทธาจารย์โตก็ลืมตานะคะ แต่ภาพนี้ปริ้นออกมาไม่ชัด แล้วก็มีรอยฝ่าเท้านะคะ เป็นเท้าข้างขวา เห็นไหมคะ มีนิ้วห้านิ้ว อันนี้ก็เป็นปริศนาธรรมนะคะ แล้วก็มีความหมาย แล้วก็มีหลักฐานด้วยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะตรงนี้นะคะ จิตวิญญาณเน้นตรงนี้เรามาดูกันนะคะ ว่าจิตวิญญาณเขาออกมาจากข้างในต้องมีอะไรแน่นอนนะคะ อยู่ในหนังสือด้านใน เน้นตรงนี้ อ้าว มาเปิดดูพร้อมๆกันนะคะ อ่า เปิดออกมา นี่ค่ะ จิตวิญญาณได้เน้นชี้ตรงตำแหน่งดอกบัว สีชมพูเป็นดอกบัวตูมนะคะ ที่อยู่ในมือของพระศรีอาริยเมตไตรนะคะ ดอกบัวนี้เป็นดอกบัวเป็นตัวแทนของพระพุทธศาสนา ดอกบัวมีความเกี่ยวข้องกับพระสมณโคดม ดอกบัวมีความเกี่ยวข้องกับพระศรีอาริยเมตไตร หรือดอกบัวตูมมีความเกี่ยวข้องกับพระโพธิสัตว์ทั้งสองพระองค์นะคะ ให้ทุกท่านไปศึกษาค้นหาความจริงกันดูนะคะ สมเด็จพุทธาจารย์โตได้ไขปริศนา บอกนะคะ ประเทศสยามจะต้องคงไว้ด้วยชาติด้วยพระพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์ ตลอดจนถึงครบ ห้าพัน ปีนะคะ ส- สมเด็จพระศรีอาริยเมตไตร อยู่ในวิหารวัดระฆังโฆสิตารามวรมหาวิหารกรุงเทพ สมเด็จพุทธาจารย์โตได้สร้างไว้ที่วัดระฆังนะคะ พระศรีอาริยเมตไตรคือพระพุทธเจ้าองค์ที่ห้าจะอุบัติขึ้นบนผืนแผ่นดินสยามนะคะ เมื่อศาสนาพุทธของพระสมณโคดมครบ ห้าพัน ปีแล้วนะคะ ตรงนี้แล้วดอกบัวก็มีความหมายตามที่ดิฉันได้บอกไปนะคะ พระพุทธโสธรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณสูงส่งประจำอยู่ถึง สิบหก พระองค์ คุ้มครองชาติบ้านเมืองนะคะ พระแก้วมรกตมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์จิตวิญญาณสูงส่งคุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ชาติบ้านเมือง พระมหากษัตริย์นะคะ ชาติพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์คือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูต่อกันนะคะ ตรงดอกบัวสามดอกนี่ค่ะ แบงค์ธนบัตรใบละห้าสิบบาท ที่พ่อหลวงรอเก้าได้สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นรูปขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช อันนี้ก็คือปริศนาธรรมนะคะ บุคคลในประวัติศาสตร์ทั้งหมดนะคะ ตามรูปภาพนี้นะคะ จะหวนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ทุกท่านไปศึกษาค้นหาความจริงกันดูนะคะ ดอกบัวนะคะ ตรงนี้นี่นะคะ ดอกบัวแปดกลีบหรือยันแปดทิศเป็นที่สิงสถิตของพระโพธิสัตว์เก้าพระองค์เอาไว้คุ้มครองชาติบ้านเมืองนะคะ